ผมชื่อจิตสิงห์สมบุญนะครับปกติก็ ทำอาชีพออกแบบแล้วก็เป็นศิลปินอิสระด้วยครับก็อยู่วงการออกแบบมา 20 กว่าปีครับ ในส่วนของผมที่ได้เข้ามีส่วนร่วมในโครงการนี้ครับก็ได้เข้ามาเป็นผู้ดูแลภาพลักษณ์ทางด้านเครื่องแต่งกายครับของทีมฟุตบอลชัยนาท พอได้ถูก เหมือนเทียบเชิญไปคุยนะครับกับโปรเจกต์นี้ผมก็รู้สึกว่าแบบ มันพอดีผมเป็นคนชอบแต่งตัวแบบสปอร์ตอยู่แล้วนะครับชอบใส่กางเกงวอร์มชอบที่จะแบบ เอาชิ้นของสปอร์ตมาแต่งตัวหรือเอามาใช้ ร่วมกับงานของผมที่ทำประจำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นมันเลยมันจึงไม่ยากนักเป็นความคุ้นเคยอยู่แล้ว ก็มีชุดเหย้านะครับชุดเยือนชุดพิเศษนะครับแล้วก็ชุดซ้อมนะครับก็แบ่งแยกไปตามการใช้งานกับกฎข้อบังคับซึ่ง จริงๆผมไม่ได้เป็นคนติดบอลหรือเล่นบอลเพิ่งมารู้ด้วยซ้ำว่าเฮ้ยเขามีข้อบังคับอะไรบางอย่างที่ใช้กับชุดเหย้าชุดเยือนแล้วก็ชุดพิเศษที่ต้องมีเตรียมไว้เผื่อเกิดการแข่งขันที่ไปชนเรื่องสีชุดกันขึ้นอะไรเงี้ยก็ไปเลยเป็นความรู้ไปในตัวด้วย ไปพอเหมาะพอเจาะกับทางทีมที่มีธีมของการไปทำรถเหมือนรถบัสรุ่นเก่าด้วยเหมือนกันก็เลยกลายเป็นลงตัวกันพอดีที่ตรงคอนเซปต์นี้แต่ตอนผมไปเนี่ยผมเสนอไป2คอนเซปต์มีคอนเซปต์ของ Old School ซึ่งก็จะว่าด้วยชุดเสื้อผ้ากีฬาที่หยิบยืมมาจากยุคประมาณ 70 60 late 70 มันก็จะมีเรื่องของลายที่หยิบมาเล่นตอนนั้นที่ผมไปเสนอเป็นลายเช็คส่วนคอนเซปต์ที่2เนี่ยมันจะเป็นการหยิบเอาลาย camo มาใช้ แต่เป็น camo แบบ pop art หน่อยคือการใช้สีหรือว่าวิธีเอามาโบให้มันใหญ่ขึ้นเพื่อให้มันดูพิเศษขึ้นซึ่งอันเนี้ยผมชอบมาก เราก็รู้สึกว่ามันเป็นเทรนด์ที่กำลังอยู่ในกระแสตอนนี้ด้วยในการโบกราฟิกใหญ่ๆง่ายๆหรือตัวลาย camo เองทีนี้รถบัสเนี่ยมันเข้ากับไอ้คอนเซปต์ ไอ้ old school นะครับฉะนั้นสรุปเราก็จบกันที่ old school โดยที่พอมาดูอีกทีเนี่ยตัวลายเช็คที่ผมเสนอไปตอนแรกมันอาจจะดูแล้วมันไปซ้ำกับท้องตลาดมากเกินไปหรือว่ามีทีมบางทีมหรือมีชุดฟุตบอลบางชุดเอาไปทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยมาคิดลายใหม่เป็น ลาย Houndtooth แทนแต่ว่าเอามาโบแล้วก็เอามาทำ fade ไล่สีให้มันดูพิเศษขึ้นแล้วก็ใส่เป็น total look โดยที่หยิบสีของ ของทางชัยนาทมาซึ่งเป็นสีมาเจนต้าใช่ไหมครับแล้วก็บวกกับดำบวกกับเทาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็พยายามดึงมาใช้ให้มันตัดกันผมจะไม่ใช้มาเจนต้าทั้งตัวผมจะเล่นตัดต่อข้างหลังตอนนี้เรามีข้อกำหนดคือสีมาเจนต้าแดงมาเจนต้าซึ่งเป็นสีทางทีมอยู่แล้วนะครับเป็นหลัก แล้วกำหนดลงไปในชุดเหย้าชุดเยือนให้มีความแตกต่างกันชุดซ้อม ส่วนโกมันสลับกันให้ตัว shocking pink อยู่ข้างหลังและดำอยู่ข้างหน้าเพราะโกเนี่ยยืนแล้ว หล่ออะโกมจะหล่อๆหน่อยฉะนั้นจะแขนยาวมีปกหน่อยอันนั้นคือวิธีที่เราเล่นสีกันเล่นแบบกับมันแล้วก็หยิบมาใช้ในชุดออกงานโดยที่มีแทรก ซับในเป็นลาย Houndtooth ที่เราทำขึ้นมาเลยครับ มี แบช ตัวโลโก้ปักอยู่ที่กระเป๋าให้ดูมีลักษณะของโอสคูลอยู่อะไรเงี้ยครับสูทสามารถเล่นได้ตัวสูทที่ใช้เป็นสำหรับชุดออกงานผมก็เสนอ cutting ที่ มันค่อนข้างเข้ารูปหน่อยนะครับชายสั้นนิดนึงเลยนะครับเพื่อไม่ให้ดูเพื่อใส่แล้วแต่ละคนรู้สึก ร่วมสมัยมากขึ้นดู modern ขึ้นดูไม่เป็นนักกีฬาเชยๆโอสคูลจริงๆอะไรครับกลิ่นของโอสคูลมันจะมาจากตัวลาย Houndtooth แล้วก็ตัว badge ที่ปะเข้าไปแล้วก็ผ้าพันคอการทำ styling ที่ใส่สูทมีผ้าเช็ดหน้าเหน็บผมเอาลาย Houndtooth มาทำเป็นผ้าเช็ดหน้าเหน็บให้ดูเหมือนเป็นนักฟุตบอลยุคเก่าที่เวลาออกงานแล้วก็มีผ้าพันคอนะครับแล้วก็ ดูแลตั้งแต่ หัวจรดเท้าเลยนะครับ กางเกงก็เป็นทรงสลิมหน่อยเพราะว่าตอนนี้ พูดถึงชุดออกงานนะครับเพราะไม่ได้เตะบอลแล้วทีนี้เขาต้องหล่อแล้วฉะนั้นน่าจะเป็นทรงที่เป็นสมัยอยู่ตอนนี้ก็เล่นทรงสลิม ส่วน pattern เนี่ยเราจะพยายามไม่แตะมาก จะไม่เพราะว่ามันจะเกี่ยวพันกับการใช้งาน ในสนามจริงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าจะไปเล่นกับ ชุดซ้อมได้เช่นจากเสื้อธรรมดาก็ทำให้เป็นแขนกุดเลยนะครับขาสั้นยาวขึ้นนิดหน่อยได้ตามความเหมาะสมในแต่ละ fitting ของแต่ละฟุตบอลแต่ละคนอะไรเงี้ยครับส่วนสีที่ตอนนี้ถ้าเห็นแล้วทุกคนที่เป็นแฟนทีมอาจจะรู้สึกสีนี้โผล่มาได้ยังไงอะไรเงี้ยคือผมพยายามเลือกสีพิเศษขึ้นมาอีกสีหนึ่งเพื่อให้รู้สึกว่ามันมีอะไรใหม่ในวงการการฟุตบอลของทีมชัยนาทนิดหน่อยผมเลือกสี เขียวมาซึ่งจริงๆสีเขียวมันไม่ได้ไกลตัวจากทีมชัยนาทนะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนสีของ partner ของทีมนี้อยู่แล้วก็คือสีของ วังขนายทางผู้บริหารเองก็โอเคอยากจะลองดูแต่ในสีเขียวนั้นเพื่อไม่ให้รู้สึกตัดขาดจริงๆจากทีมผมก็ในชุดก็อาจจะมีคลิปสี มาเจนต้าอยู่แล้วก็มีสียังมีสีเทาหรือดำผสมเล่นอยู่ในนั้นด้วย ทีมฟุตบอลทีมหนึ่ง มีชื่อเสียงในระดับหนึ่งนะครับ ลุกขึ้นมาปฏิวัติอะไรบางอย่างผมใช้คำว่าภาพลักษณ์แล้วกันผมไม่รู้ทำอะไรไปบ้างครับผมรู้ข่าวมาแค่รถเมื่อกี้ได้ข่าวตู้คอนเทนเนอร์หรือว่ามีวงคาราบาวมาแต่งเพลงให้เฉพาะซึ่งผมรู้สึกผมฟังแต่ละข้อที่ผมรับข่าวสารมาจากทีมฟุตบอลทีมหนึ่งนะครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นในวงการนี้ผมว่ามันถึงยุคที่ ทุกอย่างมันควรจะถูกเชื่อมโยงเข้าด้วยกันมันอาจจะไม่ใช่แค่ผมอาจจะมีส่วนอื่นอีกอะไรอย่างเงี้ยผมเป็นส่วนเล็กๆในไลฟ์สไตล์ของคนดีกว่าคือคนเรามันไม่อยู่แค่ศิลปะ เพลง หรือแม้แต่กีฬาฉะนั้นผมว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงอยู่กันหมด ตรงนี้มันอาจจะเป็นจุดแรกที่ทีมฟุตบอลทีมหนึ่งใช้วิธี เชื่อมคน ทุกวงการเพื่อให้เข้าไป พัฒนาวงการฟุตบอลมันอาจจะแปลว่า คนที่ดูอยู่ในนั้นทั้งหมดสนามไม่ได้ใช่ผมเชื่อได้ว่าไม่ได้สนใจกีฬาอย่างเดียวหรอกครับในชีวิตเขาเดี๋ยวเขาก็ต้องฟังเพลงหรือไม่เขาต้องแต่งตัวฉะนั้นผมว่ามันเป็นการเปิดโอกาสให้ทั้งผมเองทั้งคนทำเองและคนที่ได้รับเขาเรียกอะไรมันเป็นสิ่งดีมันเป็นสิ่งพัฒนาครับมันน่าจะเป็นการดูบอลที่สนุกกว่าเดิมนะครับ แทนที่จะต้องผมเชียร์ชุดตัวเองก่อนดีกว่าว่า <laughs> ยังไงคือคนดูจะต้องรู้สึกอยากได้เสื้อตอนมันที่นักบอลเขวี้ยงไปให้คุณไม่ใช่แค่เพราะว่านักบอลคนนั้นดังนะครับหรือคุณอาจจะ ดูแล้วคุณอาจจะอยากเดี๋ยวขอลงไปซื้อเสื้ออาจจะไม่ใช่แค่เสื้อนะครับอาจจะทั้งชุดหรือว่าตัวผ้าไม่ใช่แค่ผ้าเพื่อมาเชียร์ทีมอย่างเดียวคุณอาจจะรู้สึกว่าอยากซื้อเพราะว่ามันสวยไม่ใช่ใส่เพราะว่าทีมดังหรือว่าตัวนักฟุตบอลอย่างเดียว